มาบอกต่อ cleansing หน้าแบบใหม่จบได้ในขั้นตอนเดียว
ด้วย Duo The Cleansing Balm สูตรลดริ้วรอย
เราได้ลองใช้แล้วคือติดใจมากเขาเป็น cleansing balm จากประเทศญี่ปุ่น ที่อ่อนโยนและปลอดภัยได้รับการจัดอันดับเป็นที่หนึ่งในหมวด cleansing ถึง 5 ปีซ้อนเลยนะ มาพร้อมกับ packaging ที่น่ารักเรียบหรูมินิมอลมากเลยค่ะ เนื้อ balm คือนุ่มไม่บาดผิวเลยนะ ตั้งแต่ที่รู้จักตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้สำลีหรือว่าโฟมล้างหน้าอีกต่อไปเลยค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจบในขั้นตอนเดียวจริง ๆ นะ คือ 5 in 1 ในตลับเดียวกันไปเลยค่ะทุกคน สูตรนี้เขาจะช่วยเรื่องริ้วรอยให้ผิวเนี่ยกระชับเต่งตึง ใครผิวแห้งก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นฉ่ำน้ำด้วยนะ พออัดแน่นมาด้วยส่วนผสมเพื่อความงามถึง 31 ชนิดกันไปเลยค่ะ ที่ช่วยทำความสะอาดหน้าได้อย่างล้ำลึกถึงรูขุมขนกันเลยนะ ตอนใช้ก็คือไม่รู้สึกแสบผิวเลยนะทุกคน เพราะว่าเขาว่าอ่อนโยนปราศจากสารเคมีเติมแต่ง พวกพาราเบน น้ำมันแร่ น้ำหอม สีสังเคราะห์และแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ แล้วพวกเครื่องสำอางที่กันน้ำนะเขาก็เอาออกหมดจดเลยค่ะทุกคนดูสิ คือมันอึ้งจึ้งมากอะทุกคนเทียบให้เห็นความแตกต่างทั้งสองข้างกันเลยนะ แล้วเขาก็ล้างหน้าออกง่ายมากๆเลยนะคะ พอล้างหน้าออกแล้วบอกเลยว่าผิวมันนุ่มเด้งไม่แห้งตึงด้วยค่ะ ผิวมีความชุ่มชื้นและดูสุขภาพดีสุดๆเลยนะ ใครที่เป็นสายรีบสายขี้เกียจและชอบความคุ้มค่าแถมประหยัดเวลาแบบเรา แนะนำ Duo The Cleansing Balm ตัวนี้เลยนะ รีบไปลองกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราแปะพิกัดเอาไว้ให้